เพลงนี้ดังขึ้นกับแปลว่าจดหมายจากหลังคุณยาย In My Heart มีไปถึงครูผู้ใหญ่เพื่อจะได้ นำ เล่าสู่กันฟัง ให้กับนักเรียนในบานฝันฝันวิทยาทั่วโลกได้ฟังได้ศึกษาเรียนรู้กันนะจ๊ะ วันนี้ตอน กระเตาะน้อย ของแม่ รอดแล้ว มีกระเตาะมีกระต่าย มีกระติบ กระแตะ กระเตาะ เออกระเตาะอะไรนี่นะเออ ในขัดเดิน เตาะแตะอะไรกันเนาะ เออเห็นภาพของพระเดชคุณหลวงปู่คุณยายในบทเพลงแล้ว มันปิติทุกครั้งนะ พวกเรานี่มีบุญมากนะ ที่ได้เกิดมา เจอวิชาธรรมกายแม้ไม่เจอท่าน เพราะว่าการเกิดกับชาติหนึ่งเนี่ย มันมีเวลาอยู่ช่วงสั้นๆเท่านั้นของชีวิต และหลังจากนั้นก็ ต้องจากโลกนี้ไปโดยเฉพาะยุคนี้สั้นมาก อยู่ในยุคอายุไขเฉลี่ยของมนุษย์ ทั่วโลกเจ็ดสิบห้าปี เพราะฉะนั้นเกิดไปแล้วเนี่ยเรา เราเลือกจะเป็นอะไรที่จะทำให้ ชีวิตของเรานี่ เกิดประโยชน์ประโยชน์อันสูงสุดนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ ต้องศึกษาเรียนรู้ อยากจะเป็นอะไรก็ต้องศึกษาเรียนรู้ของผู้ที่เขาเป็นมาก่อน อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องไปศึกษานักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมจ๊ะ ที่เขาเป็นแชมป์แชมป์มาเนอะ อยากจะเป็นแชมป์ขายกล้วยทอด อืมก็ต่างตามนั้น ไปศึกษาเรียนรู้กับผู้เป็นแชมป์ อยากจะเป็นเศรษฐี อืมก็ต้องไปศึกษาประวัติของ ผู้ที่เขาเป็นเศรษฐีนี่นะ อยากจะเป็นอะไรแหละ พระเจ้าจักรพรรดิ อืมก็ต้องศึกษาเรียนรู้ เพราะเราอยากจะเป็นอย่างนั้นนี่ แต่เราเลือกจะเป็นอะไรอยากจะเป็นพระอรหันต์ ก็ต้องศึกษาเรื่องราวพระอรหันต์ที่เกิดมาชาติหนึ่งท่านเลือกที่จะเป็นอย่างนี้ อยากเป็นอะไรล่ะ อยากเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องนี้ หรืออยากจะเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า นี่เนาะ ก็ศึกษานี่ไง อย่างเราศึกษาเรียนรู้ พุทธประวัติเนี่ย หรือประวัติของพระอรหันต์ แล้วก็ทำให้เราเลือกได้นะเราเลือกอยากจะเป็นอะไร อย่างนี้ไงดีไหมจ๊ะ อืม ครูผู้ใหญ่ก็เดินตามนี่นะ อย่างที่ว่าเนี่ย ศึกษาเรียนรู้ด้วยไหมเราอยากจะเป็นอะไรดีนะ แต่ว่าทั้งหมดที่ พอไปเจอ วิชาธรรมกายที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่าน สละชีวิตค้นพบขึ้นมา แล้วก็ถ่ายทอด สอนทั้งเรียนทั้งสอนท่านว่าท่านพูดเองไว้ในบทเทศน์นะจ๊ะ แล้วก็สืบต่อมาถึงคุณยาย ยายถ่ายทอดต่อเออ ครูผู้ใหญ่สรุปได้ ชาตินี้เอาเงี้ย เออ เดินตามยายเดินตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ ศึกษาเรียนรู้วิชาธรรมกาย ชอบมากเลยเนี่ย ประวัติของมหาเศรษฐีของโลกก็อ่านมาตั้งแต่เด็กๆมันเฉยๆเพราะไม่รู้เป็นเศรษฐีแล้วเป็นไปทำไมเนี่ย งี้เนาะ <laughs> ก็อ่านเรื่อย ตอนนี้รู้แล้วแหละ อยากจะเป็นอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้น พอเห็นภาพของพระเดชคุณหลวงปู่หรือคุณยายเนี่ยนะ มันปิติทุกครั้งเลย หัวหน้าชั้นเป็นไหม เออนักเรียนเป็นหรือเปล่าจ๊ะอนุบาล เออมันปิติแล้วอยากจะเป็นอย่างนี้เนี่ย กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงสุดค่ะ ลูก กิติพรคำนึงเกียรติวงศ์ค่ะ คำนึงเรื่องนี้มากเลยนะ วงไหนเนี่ย ถ้าวงบุญพิเศษที่ตั้ง <laughs> วันนี้ลูกรู้สึก very very happy จังเลยค่ะ ที่จะได้มาเล่าเรื่องคุณยาย มาฟังกันเลยค่ะ เธอว่าเนอะ หลังจากที่ลูกแต่งงานแล้วก็ตั้งท้องค่ะโอ้ทำไมเร็วจัง
ประหยัดเวลาครับประหยัดเวลา
<laughs> โอ้ ยังกับโอปปติกานะ <laughs> ก็เขาเขียนมาอย่างนี้ โอ้เพราะเวลาในโลกมี จำกัด <laughs> และลูกภูมิใจด้วย กับการท้องครั้งนี้มาก อ่านอ่านตามที่เขาเขียนนะเดี๋ยวจะ <laughs> ครูครูไม่ใหญ่ว่าเองไม่ใช่นะ เอาเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องผ่านอย่างนี้ไงเออนี่ต้องผ่านบิดามารดาแล้วเป็นกายละเอียดเกิดในดอกไม้ไม่ได้ในเพชรพลอยไม่ได้นี่ไง ในความในใจของเธอนะเพราะเธอให้เหตุผล การท้องเนี่ยเออ ครูไม่ใหญ่ไม่รู้จัก ก็อยู่ อยู่แต่ในท้อง ของมารดานี่นะ เรียกได้ว่า เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้หญิง เออ ไม่เอานะ และพอ ท้องครบ สองเดือนปุ๊บ ยกแบบวีสตาร์นี่นะ นี่นะ พอท้องครบสองเดือนปุ๊บลูกมาฝากท้องปั๊บ ที่โรงพยาบาล หมอก็ทำการตรวจเลือดของลูกทันทีเลยค่ะ และผลก็ออกมา ผลออกมา ลูกแทบช็อก <laughs> เพราะว่า หมอบอกว่าลูกเนี่ย หมายความตัวผู้เล่านะจ๊ะ ไม่ใช่ลูกในครรภ์ ลูกเนี่ย เป็นหัด เออ <laughs> หัดประเทศไหนก็ไม่ ไม่อะไรต่ออะไร <laughs> ถูกต้องจ้ะโอ้เก่ง เป็นหัดเยอรมัน แต่ลูกไม่มัน <laughs> ลูกไม่มันด้วยหรอก <laughs> หัดก็เยอรมันแต่ลูกไม่มัน <laughs> ใครเขียนเนี่ย กะแล้ว นี่ <laughs> อย่างนั้นเขียนเงี้ยเดียวเดียวเดียว <laughs> เพราะโรคนี้มันมีผลต่อลูกในท้อง คือ เด็กที่เกิดมา <laughs> จะตกอยู่ในสภาพ ตายทั้งเป็น ตายทั้งเป็นจะตาบอด หูหนวก หัวใจพิการ <laughs> และที่สำคัญมีดวงปัญญาก็อ่อน ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และแย่ที่สุดคือผู้ที่เป็นพ่อแม่ก็ต้องทรมานร้าวรานใจ ต่อเนื่องนานถึงสิบยี่สิบปี โอ้โห เนี่ย <laughs> จากนั้นเด็กที่เกิดมาก็ต้องตายในที่สุด โดยที่ตลอดชีวิตของเขาไม่อาจจะรับรู้ถึงความเสียใจของพ่อแม่ ได้เลยแม้แต่น้อย ใครได้เป็นโรคนี้ตอนท้องเนี่ย <laughs> มันกรรมซะแท้ๆค่ะ ดังนั้นเพื่อให้ชัวร์ หมอจึงขอตรวจเลือดเพื่อเป็นการ confirm ครั้งที่สอง <laughs> แต่พอ firm ไป firm <laughs> ลูกก็ยังเป็นหัดเยอรมันอยู่ดีแล้วก็ นี่ firm แล้วหัดเยอรมัน อีก firm แล้วก็หัดเยอรมัน ซึ่งก็แน่นอนหากแม่เป็นหัดเยอรมัน <laughs> วิธีเดียวที่หมอแนะนำ คือ ถูกต้องจะให้ทำแท้ง เออ <laughs> ทำไมไม่รักษาให้หายทั้งคุณแม่คุณลูกนะ พอฟังดังนั้นลมปราณลูกก็แผ่ซ่าน <laughs> ทะลวง <laughs> ชีพจรทั้งสิบ <laughs> โอ้ มาจุกอยู่ที่คอหอย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าถือสากูไม่ใหญ่นะ ลมมันขึ้น อันนี้เขาเขียนมางี้นะ เออเนี่ยมาจุกที่คอหอย เพราะความสะเทือนใจมันเข้าจู่โจม จนลูกพูดไม่ออก แสดงออกก็ไม่ได้ จึงต้องจูงมือสามี จูงไปไหมจ๊ะ ออกมาจากห้องหมอก่อนสิ แหมมันก็มีขั้นตอน ไปจูงมือออกมา แหม แต่รวบรัดเหมือนหนังเรื่องงี้ใช่ไหมจ๊ะเออ พอขึ้นห้าที บอกว่าผู้ร้ายตายพระเอกชนะจบงี้ มันไม่ได้นะ มันต้องออกมาจากห้องหมอ นี่นะ แล้วก็มาปล่อย เออโฮ ร้องไห้ด้วยกัน สองคนเออมันต้องออกมาแล้วก็ต้องอย่างนี้เออภาพจะได้ต่อเนื่อง หลวงพ่อคะ แม้การทำแท้งจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้หญิง แต่ลูกไม่เอาด้วยหรอกค่ะ จะให้ฆ่าลูกแท้งตัวเองลูกทำไม่ได้ โอ้ สุดยอดคุณแม่เลยเนี่ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะ แม้หมอจะ confirm อย่างไร ลูกก็ confuse อยู่ดีแล้วกัน เดี๋ยวกูไปใหญ่ยิ้มให้เสร็จกัน เดี๋ยวนะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบเสร็จละเดี๋ยว อย่าว่า อย่าว่าล้อสิจ๊ะ มันเกือบเสร็จละ อ่ะเสร็จละ จริงนะ จริงต้องรีบไปหา consult เออ confirm confuse แล้วก็ไปหา consult เออ คือที่ปรึก อ่าปรึกษา ที่ อะไรจ๊ะ หืม
ที่วัด
ที่วัด เอามาทำไมจ๊ะ
มาหาคุณยาย
มันก็ข้ามช็อตไปนิดหนึ่ง เอาก็บอกแล้วเรากำลังเดินเรื่องเนี่ย ที่เป็นพี่สาวที่เป็นอุบาสิกาอยู่ในวัดเออมันต้องมีตัวเชื่อม แหมอยู่ๆไม่พรวดพลาดไปอย่างนั้นได้ไง เขาบอกว่า ให้ไปกราบขอบารมีคุณยายช่วย ให้สร้างพระให้เด็กในท้อง แล้วนำปัจจัยไปถวายกับมือคุณยาย แปลว่ายังไม่ได้เจอคุณยายเลย แล้วพี่สาวก็ได้แค่แนะนำ แล้วก็ยังไม่ได้บอกอะไร แล้วก็ปฏิบัติตามค่ะแต่ตอนไปกราบท่านน่ะสิคะ ซึ่งพอถึงคิวลูกขณะลูกอยู่ ตรงหน้าคุณยายนี่นะจ๊ะ ลูกเป็นอะไรก็ไม่ทราบค่ะอ้าเป็นอะไร
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก เป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เป็นอะไรก็ไม่ทราบค่ะคือ ลม ลมปราณลูกก็แผ่ซ่าน ทะลวงชีพจรอีกแล้ว ทั้งสิบ เออ ถึงจุดอ้วกบวกหัวของเขาเนี่ย มาจุกที่คอหอยอีกครั้งแล้วค่ะ นี่ถ้าทะลวงชีพจรก็แปลว่าต้องมาจุกที่คอหอย นี่นะ ตื่นเต้นขนาดหนักเกินกว่าจะเอ่ยคำใดออกมาทั้งสิ้น ตามทันไหมจ๊ะ
ครับครับ
คือคืองี้ เห็นใจผู้เล่าเลยแหละ พอคุณยายท่านเห็นลูกพูดไม่ออก ท่านก็ ต้องพูดขึ้นมาก่อน นี่นะจ๊ะ ว่า ดูนะจ๊ะ ลูกในท้องคุณ แปลว่าจะไม่ได้เจอคุณยายนะจ๊ะและยังไม่มีใครไปบอกคุณยายแม้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้บอก มันจุกที่คอ บอกไม่ได้มันจุกที่คอหอยนะจ๊ะแต่คุณยายท่านก็บอกก่อนเลย ว่าลูกในท้องคุณเนี่ย บอกทางกับหมอเลยจ๊ะ เป็นคนมีบุญนะ เอาแล้วสิใคร confuse กันแน่แล้วนี่ ถ้าเอาคำนี้ไปบอกหมอนี่หมอนี่ confuse แทน หมอบอกอย่าง คุณยายบอกอย่างหนึ่งว่าลูกในท้องคุณเป็นคนมีบุญนะ แต่บุญพ่อกับแม่ไม่พอจะรองรับเขาหรอก ต้องยกให้เป็นลูกยาย เออ อืมนี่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 จ้ะ คุณยายท่านก็จะอย่างเงี้ย เห็นไงนี่ หลวงพ่อคะ ลูกทึ่งในอภิญญาคุณยายจริงๆค่ะ เพราะลูกท้องแค่สองเดือน ท้องก็ยังแฟบอยู่เลย ดูยังไงยังไงลูกก็ยังเหมือนสาวอายุสิบห้า หยกหยกสิบหกยันยอน ที่ยังอ้อๆอยู่ <laughs> แต่คุณยายท่านรู้ได้ไงคะ ว่าลูกตั้งท้อง อีกทั้งยังรู้ต่อด้วยว่า จะมากราบท่านด้วยเรื่องนี้ อืม ทั้งนั้นที่ไม่มีใครไปบอกท่านเลยแม้แต่สักนิดหนึ่ง จากนั้นก็ลูกลูกก็รู้สึกโล่งขึ้นค่ะ แต่แต่สวดมนต์นับวันรอ ว่าลูกจะเกิดมาจนถึงวันที่ลุ้นระทึกที่สุด คือวันคลอด อืม ว่าจะเป็นอย่างที่หมอพูดแล้วเป็นอย่างที่ยายว่าอืม แล้วความอัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้นจริงๆค่ะ เพราะ ลูกสาวที่คลอดออกมา เป็นปกติหมดทุกอย่างเออนี่ จนความรู้สึกของลูกตอนนั้นมีความสุขอืมมีความสุขเราจะเปิดเพลงอะไรนะ มี Birthday Wish นี่นี่
Happy, happy birthday, happy birthday to you. With lots of gifts and lots of love and lots of blessings too. Happy, happy birthday, happy birthday to you. Birthday cake with candles lit, would you tell us what you wish?
Do you want a pencil case for your birthday?
No.
What about a pair of shoes?
No. I want to throw a big birthday party. I want to go for a holiday. I wish, I wish, Buddha's love shines in me. I wish, I wish, He blesses my family. I wish, I wish, Buddha's love shines in me. I wish, I wish, all my friends be well and happy.
Love and lots of blessings too. Happy, happy birthday, happy birthday to you. Birthday cake with candles lit. Would you tell us what you wish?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 
I wish Daddy and Mommy good health, and may they be happy always.
อืม มีความสุข ประดุจโลกนี้เป็นสีชมพูเลย เราก็เลยตั้งชื่อลูกคนนี้ว่าน้องพิงค์ค่ะ แล้วพอพิงค์คลอดได้สามสัปดาห์ลูกจึงอุ้มมารายงานตัวกับคุณยายค่ะ แต่พอถึงคิวลูกทีไรอ่ะลมปราณ ก็แผ่ซ่าน สรุปว่ามาจุกที่คอหอยเออ จนพูด ไม่ออกอีกแล้วค่ะ แต่น้องพิงค์นะสิคะ ลมปราณซ่านดีกว่าลูกเออ เพราะ ดัน ปากร้องไห้แทนค่ะ เออ ร้องไห้แทนเนี่ย แต่พอคุณยายท่านเอื้อมมือมารับพิงไปอุ้มปุ๊บ ไอ้ครูผู้ใหญ่ไม่เคยเห็นท่านอุ้มเด็กเพิ่งเห็นเนี่ย มีภาพถ่ายยืนยันเออ ว่าจริงนะ ไม่เคยเห็นนะ พอคุณยายท่านเอื้อมมือมารับพิงไปอุ้มปุ๊บพิงก็หุบปากปั๊บเออ หยุดร้องทันทีเลยครับ แต่ก็ไม่ถึงกับน้องกาก เออไม่ถึงกับว่าล็อกกาก ไม่นะ นั่นถือว่าเป็นมนุษย์พิเศษยกไว้คนหนึ่ง ไอ้ลูกใครนะน้องกากเนี่ย มนุษย์มหัศจรรย์เราก็ต้องยกไว้ให้ นี่ super baby เนี่ย ลูกจึงคิดในใจว่าโอ้ very very good ใช้ได้ลูกเรา ลูก น้องพิง เป็นงานแล้ว สมกับเป็นลูกคุณยายเลย อีกหน่อยเนี่ย จะได้งานเข้า ไอ้นี่ว่าเองนะ ใจทองยุทธจักรไปบอกบุญ เออนี่เป็นความคิดคำนึงของแม่ที่มีต่อลูก แล้วคุณยายท่านก็พูด ก็บอกลูกต่ออีกว่า ยายฝากเลี้ยงด้วยนะ ลูกก็เลี้ยงเรื่อยมาจนบัดนี้อายุได้สิบห้าขวบแล้วค่ะ
โอ้
ไม่เป็นหัดเยอรมัน ไม่เป็นนั่นเป็นนี่
ครับ
สามารถฝึกปรือวิทยายุทธในการเป็นเด็กเก่งและดีได้ยอดเยี่ยมค่ะ
นี่
อีกทั้งยังออกท่องยุทธจักรบอกบุญชวนคนทำความดีได้เก่งจริงๆเลย
โอ้
เพราะพิงติดตามลูกไปบอกบุญหมู่ญาติตั้งแต่แรกเกิดจนปัจจุบันนี้ สามารถลุยเดียวรวบรวมปัจจัยและบอกบุญด้วยตัวเองได้ถึง สี่หมื่น บาทแล้วเนี่ย
สา
สาธุซึ่งใครจะคิดว่าล่ะครับว่าเด็กอายุสิบกว่าปีจะลุยทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้อย่างไม่ย่อท้อขนาดนี้ โดยเฉพาะบุญสร้างอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายในครั้งนี้เนี่ย โลก และพิงจะต้องเป็นทหารกล้าหลานยายให้ได้สมปรารถนา คือเชิญคนบอกบุญให้ได้อย่างน้อยห้าตารางเมตรขึ้นไป
สา
คือผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับการทำบุญไม่เข้าใจเรื่องบุญ และก็มีความตระหนี่ทรัพย์หรือวิตกกังวลในยุคเศรษฐกิจตกต่ำต้อง เก็บทรัพย์ไว้ออมทรัพย์เอาไว้เพื่อความปลอดภัยของชีวิตก็ให้เริ่มต้นอย่างน้อยห้าตารางเมตร
ครับผม
นะจ๊ะของอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยาย และเราก็จะได้มีชื่อของเราไปอยู่ในห้องคุ้มมหาสมบัติ
ครับ
ที่อาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์
สา
คือห้องนี้เฉพาะสำหรับ
ทหารกล้า
ทหารกล้าห้าตารางเมตร
ครับผม
นี่นะจ๊ะ
เอา
นี่ชื่อห้องคุ้มมหาสมบัติ
โอ้
จุได้รายชื่อได้ไม่อั้น
ครับผมอ่า
ลูกชอบชื่อห้องนี้มากๆค่ะ ใครมีชื่ออยู่ในห้องนี้อนาคตของรวยกันอย่างมีทรัพย์สมบัติตักไม่พร่องกันเลยค่ะ
สา
โอ้โห นี่ห้องนี้ห้าตารางเมตร
ครับ
นี่สำหรับ ต้นกล้าแห่งนักสร้างบารมีนะจ๊ะ
ครับผม
เอ็มบริโอพวกนี้ ต้องมาที่ห้องมหาขุมมหาสมบัติ นี่ห้องขุมมหาสมบัติ จะเรียกชื่อทหารกล้าหลานยาย ห้าตารางเมตรขึ้นไปนี่จ้ะ
โอ้สา
นี่สาธุ แต่ห้องนี้จะจารึกชื่อเลย ของห้าตารางเมตรขึ้นไปคือเราให้โอกาสทุกคนในการ ได้มารับบุญกับคุณยาย
ครับ
กับพระเดชคุณหลวงปู่ ที่อาคารร้อยปีคุณยายนี่นะจ๊ะ ในการเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาทำการทั่วโลก คุณยายอุ้มน้องพิงค์ค่ะ โอ้โห พิงกี้สุดยอด สาธุ ไม่เคยเห็นเลย เพิ่งเห็นเนี่ย แล้วก็นี่จ้า กระวิทกิติพรคุณแม่ และคุณพ่อแล้วก็น้องพิงจ้า สาธุจ้ารีบทำกฐินยายจ้า